สวัสดีครับ กลับมาพบกัน กับกลยุทธ์ที่ 9 ทำโลโก้โครงการบ้านอย่างไร กับสถาบันสอนสร้างธุรกิจอสังหา สอนสร้างแผนกการตลาดขั้นสูงสำหรับ ธุรกิจอสังหา กับผมโค้ชวัช ศุภสินวันนี้เรามา เรียนรู้ในเรื่องของกลยุทธ์ที่ 9 แล้วนะฮะทำโลโก้โครงการบ้าน อย่างไร ทำโลโก้โครงการบ้านอย่างไรวันนี้เรามา ดูกันนะครับมาดูกันเนาะโอเคเริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นเลยฝากไว้ก่อนกับในส่วนของสถาบันสอนสร้างธุรกิจอสังหา สร้างแผนกการตลาดสำหรับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับเจ้าของโครงการหมู่บ้านเลยนะฮะที่ สร้างบ้านมาแล้วสร้างเฉยๆแต่ยังขายไม่เป็นนะครับก็ยังไงลองมาเรียนรู้ดูนะฮะมีคลิปที่ให้ความรู้เรื่องของการตลาดเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้เรามาดูเรื่องของการทำโลโก้กันนะครับเริ่มต้นจากตรงไหน เริ่มต้นจาก กด ในส่วนของ Google แล้วพิมพ์คำว่า Canva C A N V A Canva กดเข้าไปนะครับแล้วทำงานร่วมกันและสร้างการออกแบบกดเข้าไปได้เลยครับกดเข้าไปได้เลยเนาะ มาแล้วนะครับเราต้องลงทะเบียนด้วยนะใครยังไม่เคยเข้ามาใช้นะครับครั้งแรกนี้ก็อาจจะต้อง ลงทะเบียนนะเพื่อเขาจะได้บันทึกข้อมูลของเราไว้เขาให้เราใช้ฟรีเนาะพอให้เราใช้ฟรีเนี่ยเราก็ เนาะยังไงก็ต้องลงทะเบียนนิดนึงนะครับก็แนะนำในส่วนของโปรแกรมตรงนี้นะฮะ เจ้าของโครงการเองเนี่ยอาจจะต้องศึกษาเรื่องของการทำในเรื่อง กราฟิกเล็กน้อยถ้าไม่เป็นเนี่ยใช้โปรแกรมนี้ได้เลยแนะนำโอเคเข้ามาแล้ว หน้าจอจะเป็นแบบนี้เราจะทำโลโก้ใช่ไหมเราพิมพ์คำว่าโลโก้ พิมพ์คำว่าโลโก้แล้วกด enter ดิ พิมพ์คำว่า LOGO แล้วกด enter นะครับ นี่มาละ เยอะแยะเลยใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถเลือกแม่แบบตรงนี้ได้นะเนี่ย กดตรงนี้เลือกแม่แบบแล้วเขามีเยอะเลย นะฮะใบปลิวโบรชัวร์ใบงานโห การเรียนรู้ธุรกิจเนี่ยโลโก้ภาษาไทยเราใช้ตรงนี้ก็ได้ เอาเมาส์มาวางที่แม่แบบเลื่อนลงมาตรงโลโก้โลโก้ภาษาไทยอย่างนี้ก็ได้ครับก็ได้เช่นกันเนาะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับเราก็จะได้แบบนี้มาแล้วเอาแบบนี้เลยครับเนี่ย เอาเปล่าๆเนี่ยสร้างงานออกแบบโลโก้เปล่าคลิกเข้าไป หลังจากนั้นมาตรงนี้แล้ว เนาะมาตรงนี้แล้วเราก็เล็งด้านซ้ายไว้ เนาะเล็งด้านซ้ายไว้แล้วพิมพ์คำว่าบ้านไป พิมพ์คำว่าบ้านไปนะฮะภาษาไทยได้เลย เดี๋ยวเรากดปึ้งจะขึ้นโลโก้ที่เป็นบ้านนะเน้นบ้านนะครับเรามองหาคำว่าฟรีนะ ถ้าฟรีเนี่ยเอาได้เลยนะอย่างเช่นนี่ฟรีฮะปึ้งนี่ได้ละเห็นฮะได้โลโก้มาละ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เลยนะครับ บ้านเรา บ้านเราก็ได้ละเห็นไหมฮะ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้เพิ่มหน้าให้ดูอีกอันนึง เอาแบบไหนดี ฟรีนะฟรี นี่ก็ฟรีเหมือนกัน ฟรีสวยๆเนี่ย นี่ก็สวยฟรี นี่ฮะกดปึ้งนี่ฮะ Modern Modern Home Modern Home อันนี้สามารถดึงขยายได้นะครับ by me เห็นไหมได้ละโลโก้ จบปิ้งสวยงาม ง่ายไหมฮะ ง่ายมากๆนะฮะไม่ต้องไปเสียเงินนะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราจะเสียเยอะกว่านี้อยู่แล้วในเรื่องของเงินนะฮะเพราะอะไรครับเอาไปทำการตลาดเอาไปสร้างโครงการหมู่บ้านนั่นเองเนาะทีนี้การใช้งานทำไง ใช้งานก็คือกดดาวน์โหลด ตรงนี้แล้วตรงนี้ JPG PNG ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับกดเลยนะดาวน์โหลดปึ้งเขาก็จะไปอยู่ในส่วนของ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนี่ยเราก็กดเซฟไว้นะอะไรเงี้ยกดดูดิเป็นยังไงหน้าตา อู้สวยเลยนะโอ้ยังไม่มา Modern Home BB Me BBY Me พิมพ์ผิดด้วย เห็นไหมฮะแค่นี้เราก็ได้ ในส่วนของตัวโลโก้โครงการบ้านเราแล้วนั่นเองง่ายไหมโอ้โหไม่ต้องคิดเยอะเลยนะฮะ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับเริ่มต้นทำรูปแบบมาก่อนหลังจากนั้นเราขายเราเน้นขายอย่างเดียวนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของ สถาบันสอนสร้างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สอนสร้างแผนกการตลาดขั้นสูงสำหรับธุรกิจอสังหา โดยเฉพาะเลยเจ้าของการที่สร้างเป็นแต่ขายไม่เป็นยังไงลองมาศึกษาดูนะครับถ้าไม่มั่นใจศึกษาแล้วยังงงๆอยู่ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เรามีคอร์สดีๆที่จะจับมือท่านทำถึงที่บ้านเลย วันนี้ฝากไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ